ข้าวอะไรได้อยู่ใช่ไหมคะ
กินค่ะเดือนกว่าๆที่มาอยู่กับแม่นี่คือนางกินนะคะ
อ่าโอเค
ก็ให้กินยาประคองอาการเรื่อยมา
ค่ะได้เลย
ก็แบบอย่างที่หมอซื่อๆเห็นอะ
ค่ะ
มีเคสตลอดไงก็แบบไม่ไหวอะ แต่น้องก็ไม่ตุยก็แบบ
ก็เลยแบบก็เลยเอามาใช่ไหมคะ
สงสารมันแบบ ทนมา
นิดเดียวเหรอนิดเดียว
ยอมในความใจสู้ของมันอะ
นิดเดียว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 
อื ม ที่หางนี่คือต้องเลาะไอ้นั้นออกใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ต้องเลาะพวกเหมือนเศษเนื้อเนื้อตายสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกแล้วก็พ่นสเปรย์เอา
เหม็นมากอะ อืม
เพราะว่ามันน่าจะ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อร่วมด้วยค่ะถ้าถ้าสมมติว่า
สงสารนี่ มันก็อยู่แต่ในกรงที่บ้านนั้น
อ่า หนูโกนหมดเลยแล้วกันนะคะแม่
จ้า เอาเลยค่ะ ตามความสมควรเลยค่ะหมอซื้อ
มีพ่นสเปรย์เขาอยู่ไหมคะ
สเปรย์นาโนพ่นให้อยู่จ้ะ
อ๋อโอเค
แล้วมีก็มีการใช้น้ำมันแบบสมุนไพรทาให้ด้วย
เดี๋ยวลูก อืม
แต่นางไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ในการรักษา
อ๋อโอเค
<laughs> นางค่อนข้างดื้ออะค่ะ
ค่ะ โอ้มีแผลตรงนี้ด้วยนิดเดียวแล้วลูก